สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้ส่งงานกับ Mitsubishi X-Pander นะครับ คันนี้จัดเต็มเลยนะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ Daylight Audi Style นะครับ จากด้านบนนะครับ จะไม่ใช่ Daylight นะครับ จะเป็นแค่ไฟหรี่นะครับ ได้ทำการอัปเกรดนะครับ เป็น Daylight Audi Style นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่มานะครับ Daylight drop ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และติดเป็นวงแหวนขึ้นมานะครับ เป็นวงแหวน BM Style นะครับ เลี้ยวครับ ตัว Daylight นะครับทำงานเป็น Turn Running นะครับ มีไฟเลี้ยววิ่งในตัวนะครับ นี่นะครับ สเต็ปแบบสุดขอบเลยนะครับนี่นะครับ เห็นยันปลายแหลมเลยนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งนะครับ มองไม่เห็นเม็ด Daylight ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ สะท้อนแบบเดิมเลยนะครับ อ่าปิดเลี้ยวครับ เปิดตามครับ ของเดิมนะครับ ลูกค้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ได้ทำการปรับเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ ไม่สว่างนะครับ เข้ามาอัปเกรดเป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Phoenix Pro Max ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ เป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ เลเซอร์นะครับ สูงครับ อ่ะนี่นะครับ ดูแสงนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ สว่างไม่ต่างจากนอกตัวรถเลยนะครับ อ่า จะฟิล์ม หกสิบ หรือฟิล์ม แปดสิบ รับรองว่าทะลุฟิล์มแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เส้นคัตออฟ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ผมครับ